หกศพที่โรงแรมดังย่านราชประสงค์ เมื่อวานนี้ถึงจุดสำคัญที่น่าจะได้บทสรุปแล้วท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือหกศพซึ่งเป็นชาวเวียดนามทั้งหมด แต่จำนวนหกคนเนี่ยมีสองคนสัญชาติอเมริกัน
ค่ะ
สาเหตุที่มาที่ไปเนี่ยท่านผู้ชม ก็น่าจะชัดเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมว่า เป็นเรื่องความขัดแย้งกันเอง เพียงแต่ว่าทำไมเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งอันนี้น่าสนใจ ตำรวจแถลงล่าสุดนะครับท่านผู้ชม ผมประมวลให้ท่านผู้ชมเห็นว่าคดี นี้ ในหกคนเนี่ยท่านผู้ชมดูหญิงหมายเลขห้า ซึ่งคือเชอริน
ค่ะ
เป็นผู้เช่าห้องที่เกิดเหตุ
ห้าศูนย์สอง
ขณะที่พนักงานโรงแรม ได้ให้ปากคำเล่านาทีที่เข้าไปเสิร์ฟอาหาร ว่าระหว่างนั้น อาสาจะชงชาให้ แต่ผู้ตายหมายเลขห้าก็คือชรินบอกว่าไม่ต้อง
ขอจัดการเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังตั้งข้อสังเกตว่าลักษณะคือ
มีอาการค่อนข้างจะเครียดค่ะ
มีความ ไม่ยิ้มแย้มปกตินะ
คือขนาดพนักงานแซวนะคะว่าวันนี้แต่งชุดสวยจังเลย เธอก็ยังไม่ยิ้มค่ะ
ขณะที่การสอบสวนญาติผู้เสียชีวิตตำรวจได้ข้อมูลความขัดแย้งระบุว่า ผู้ตายหมายเลขห้าคนนี้นี่แหละก็คือชรินเป็นผู้หญิงเนี่ย ให้ผู้ตายหมายเลขสอง ท่านผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งเป็นหญิงสัญชาติเวียดนาม ไปชักชวนผู้ตายหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหก มาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทำถนนอาซึ่งปกติ สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกอะค่ะ เป็นสามีภรรยากัน ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทำถนนอยู่ที่เวียดนาม พูดง่ายๆก็คือเป็นคนมีฐานะ เป็นคนมีเงิน
อาให้ผู้ตายหมายเลขสอง ไปชวนมาร่วมลงทุนก่อสร้างโรงพยาบาลในญี่ปุ่น
ใช่ หมายเลขสองเนี่ยเหมือนกับทำหน้าที่เป็นนายหน้า ไปชวนหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกที่เป็นสามีภรรยาที่มีฐานะเนี่ยให้มาร่วมลงทุนสร้างโรงพยาบาลที่ญี่ปุ่น
คิดเป็นมูลค่าเงินไทยประมาณสิบล้านแต่ไม่เห็นความคืบหน้าของการลงทุน
ค่ะ สองสามีภรรยาก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกก็เลยมีการทวงถามมาโดยตลอด
ทั้งหมดนัดหมายจะไปเคลียร์กันที่ญี่ปุ่นแต่ติดเรื่องวีซ่า
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาคุยกันที่ประเทศไทยและสุดท้าย ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ท่านผู้ชมฮะ นี่คือจุดสำคัญซึ่งตำรวจได้ข้อมูลอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้หลังจากทำงานมาตลอดทั้งวันทั้งคืนหลังจากเกิดเหตุ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้ พลตำรวจตรีนพสิน ภูลสวัสดิ์แถลงร่วมกับตำรวจที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้การสืบนครบาล ผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พลตำรวจตรีนพสินระบุนะครับท่านผู้ชมฮะว่า กรณีนี้ ได้ทำการชันสูตรศพในที่เกิดเหตุเก็บพยานหลักฐานและสืบสวนสอบสวน ซักถามพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานแวดล้อมและญาติผู้เสียชีวิตแล้วรวมทั้งหมดณเวลาที่แถลงเมื่อวานนี้ตอนสายมากกว่าสิบปาก รวมถึงการตรวจหลักฐานกระเป๋าเดินทางแปดใบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สรุปข้อมูลไล่เรียงกันมาท่านผู้ชมฮะ โดยที่จุดสำคัญก็คือ ทางพลตำรวจตรีนพสินระบุนะครับ ประเด็นที่มีการจองห้องพักเจ็ดคน จากการตรวจสอบของตมตมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพบว่าคนที่เจ็ด
ก็คือน้องสาวของหมายเลขสองอะค่ะนางสาวของนางน้องสาวของนางสาวทิเหงียนเฟืองลานซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ตาย
โดยคนที่เจ็ดเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับพี่สาวที่มาเสียชีวิตเนี่ย
เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมแต่ว่าตัวน้องสาวก็คือคนที่เจ็ดเนี่ยเดินทางกลับไปก่อนแล้วนะคะเมื่อวันที่สิบกรกฎาคม
บน ตมกำลังประสานเพื่อสอบถามสาเหตุที่กลับก่อน และขณะนี้ยังไม่พบว่าน้องสาวที่เดินทางกลับไปก็คนที่เจ็ดเนี่ย
ค่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คือยังไม่พบ ขณะที่ตรวจสอบวงจรปิดโรงแรมพบว่าทุกคน
มาเช็คอินเข้าพักด้วยตัวเองไม่มีบุคคลอื่นเข้าพักด้วย
มีภาพจากกล้องตั้งแต่วันที่สิบสี่ ก่อนจะเกิดเหตุ
ค่ะ
วันที่สิบห้าวันเกิดเหตุ ตามไทม์ไลน์ที่เกิดเหตุสามารถยืนยันได้ว่า
ไม่ได้มีบุคคลอื่นนอกเหนือจากหกคนนี้เข้าไปอยู่ในห้องห้าศูนย์สองซึ่งเป็นห้องเกิดเหตุ
ทั้งทางประตูหน้าและประตูหลัง
แล้วก็พนักงานเสิร์ฟอาหารก็ได้เรียกมาให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ
อ่า ส่วนวันที่พบศพคือวันที่สิบหก
ค่ะ
สี่โมงครึ่ง
คือพนักงานโรงแรมเข้าไปตรวจสอบห้องเนื่องจากว่ามันเลยเวลาเช็คเอาท์แล้วอะค่ะก็ลองเอาไฟเนี่ยส่องไปที่ใต้ประตูเห็นว่ามีคนนอนอยู่ก็นึกว่าเป็นลมรีบไปเอาเครื่องปั๊มหัวใจจะมาช่วยเหลือแต่จะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยห้องมันล็อกจากด้านในก็เลยต้องอ้อมไปเข้าทางด้านหลังนะคะแล้วก็พบว่าทั้งหกคนเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องก็เข้าไปทางด้านหลังแล้วมาเปิดประตูด้านหน้าเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไป มีการไล่เลียงตามไทม์ไลน์วงจรปิดท่านผู้ชมดูเถอะท่านผู้ชมครับ สิบสี่คือวันก่อนเกิดเหตุ ผู้เสียชีวิตหมายเลขห้าก็คือชริน เป็นผู้เข้าพักห้องที่เกิดเหตุนี้ห้องห้าศูนย์สอง
ค่ะ
อีกห้าคน จะเข้ามาในช่วงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ในคืนวันที่สิบสี่
เสร็จแล้วก็แยกย้ายกลับห้องของตัวเองไป
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น วงจรปิดยังพบว่าวันเกิดเหตุคือสิบห้ากรกฎาคมเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเช็คเอาท์จากห้องอื่นๆแล้วขนกระเป๋ามารวมกันที่ห้องของเชอรีนก็คือห้องห้าศูนย์สอง
คือเช็คเอาท์ห้องที่ตัวเองพักอยู่ห้องอื่นๆนี่
ค่ะ
และผู้เสียชีวิตหมายเลขสี่สั่งอาหารจากโรงแรมตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบสองนาที
สั่งข้าวผัดห้าจานต้มยำกุ้งสี่จานผัดผักสี่จานผัดผักบุ้งหนึ่งจานและ
และ
ชาร้อนอังกฤษสอง สองกาแล้วก็ขอแก้วน้ำชาไปด้วยหกใบ
จากนั้นเนี่ย ผู้ต้องอาผู้ชีวิตหมายเลขสามในดินซานฟูสัญชาติเวียดนามสั่งอาหารเพิ่มเป็นข้าวผัดหนึ่งจานให้มาส่งที่ห้าศูนย์สอง พนักงานเสิร์ฟมาส่งตอนบ่ายโมงห้าสิบสองนาทีถึงห้าสิบแปดนาทีใช้เวลาเข้าไปเสิร์ฟห้านาทีกว่า และตรงนี้แหละที่พนักงานเสิร์ฟให้การว่าตอนเข้าไป พบแค่เชรินผู้ชีวิตหมายเลขห้า
อยู่ในห้องแล้วพนักงานก็บอกอะค่ะว่าเดี๋ยวจะชงชาให้ปรากฏนางสาวเชอรีนบอกว่าไม่ต้องขอจัดการเอง
อืม
พนักงานเสิร์ฟสังเกตเห็นว่านางสาวเชอรีนเนี่ยมีอาการค่อนข้างจะเครียดไม่ยิ้มแย้มเพราะว่าขณะพนักงานแซวว่าแต่งชุดสวยก็ยังไม่ยิ้ม
อืม หลังจากนั้น บ่ายสองสามนาทีจนถึงบ่ายสองสิบเจ็ดนาที กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชีวิตคนอื่นๆ พากันทยอยเข้ามาที่ห้องห้าศูนย์สองท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ เนี่ยค่ะทยอยกันเข้ามาหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟออกไปแล้วนะคะทยอยกันเข้ามาที่ห้องห้าศูนย์สองแล้วหลังจากนั้นไม่พบว่ามีใครเข้าออกอีกเลยจนกระทั่งพบเป็นศพ
นี่ฮะ ขณะที่ผลการตรวจของพิสูจน์หลักฐานในเบื้องต้นพบว่า กระติกชาและแก้วทั้งหกใบในห้องพักห้าศูนย์สองห้องเกิดเหตุ พบสารไซยาไนด์
ค่ะ
ฝ่ายสืบสวนจึงเชื่อว่า
ต้องมีหนึ่งในหกคนที่เสียชีวิตนี่แหละเป็นคนใช้สารไซยาไนด์ผสมกับเครื่องดื่มค่ะหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟกลับออกไปแล้ว
พฤติการรวมถึงพยานแวดล้อม เจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักต้องสงสัยว่าเชอรินผู้ผู้ชีวิตหมายเลขห้านี่แหละ
อาจจะเป็นคนวางยาไซยาไนด์ค่ะเดี๋ยวรอผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่มาของสารไซยาไนด์ กำลังตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นการนำเข้ามาหรือสั่งซื้อเข้ามาในเอามาสั่งซื้อในประเทศไทยรวมถึงมันมาที่โรงแรมได้ยังไง หีบห่อใช้บรรจุสารดังกล่าวก่อนผสมในเครื่องดื่มต้องรอผลตรวจจากพิสูจน์หลักฐาน ท่านผู้ชมฮะ พลตำรวจตรีนพสินบอกเหตุจูงใจ เรียกสอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตบางส่วนเมื่อคืนวันหลังจากพบศพคือคืนวันที่สิบหก
ค่ะ
ญาติให้ข้อมูลว่าเชอรินผู้ต้องเสียชีวิตหมายเลขห้าเนี่ย
ค่ะให้ผู้ตายหมายเลขสองก็คือนางสาวทิเหงียนเฟืองลานคนนี้เนี่ยเป็นนายหน้านะคะให้ไปชวนหมายเลขหนึ่งก็คือทิเหงียนเฟืองกับสามีก็คือฮงฟาร์มทานหมายเลขหกเขาเป็นสองสามีภรรยากันทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทำถนนอยู่ที่เวียดนามแล้วก็อย่างที่บอกนี่แหละค่ะหมายเลขสองเป็นนายหน้าไปชวนหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกให้มาร่วมลงทุนก่อสร้างโรงพยาบาลที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสิบล้านแต่ต่อมาอย่างที่บอกว่าเห็นคือมันไม่มีความคืบหน้าสองสามีภรรยาหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขหกก็เลยมีการทวงถามมาโดยตลอด
อืม จนล่าสุดนัดหมายจะไปเคลียร์กันที่ญี่ปุ่นปรากฏว่าผู้ต้องหาผู้ตายหมายเลขสองก็คือในหน้า
ที่ว่าเป็นนายหน้าค่ะมีสามีทำธุรกิจอยู่ญี่ปุ่น
แต่ติดขัดเรื่องวีซ่าก็เลยเปลี่ยนมาที่ประเทศไทยแทน จึงยืนยันได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
ไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่มาก่อเหตุอยู่ในประเทศไทย
ส่วนความสัมพันธ์ของกลุ่มผู้เสียชีวิตหกคน นอกจากเชอรินซึ่งตอนนี้สงสัยว่าเป็นคนวางยา
ค่ะ
และที่เหงียนเฟืองลานซึ่งเป็นนายหน้า
ค่ะ
ไปชวนสองสามีภรรยามาร่วมลงทุน ยังมีอีกสองคน นายดินซานฟูอายุสามสิบเจ็ดปีสัญชาติเวียดนามผู้ตายหมายเลขสาม
คนนี้คือช่างแต่งหน้าชื่อดัง
อ่าช่างแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ
ทราบต่อมาว่าถูกจ้างมาแต่งหน้า ท่านผู้ชม ฮนดังวานอายุห้าสิบห้าปีคนนี้สัญชาติอเมริกันผู้ผู้ตายหมายเลขสี่ สองคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการร่วมลงทุน แต่เชื่อว่าน่าจะถูกชวนมาคุยให้ลงทุน โดยจุดสำคัญที่คนตำรวจเขาสงสัยเชอรินก็เพราะอะไร
เชอรีนเป็นคนจองห้องพักให้ฮุงดังวานก็คือผู้ตายหมายเลขสี่
และ
ฮุงดังวานใช้บัตรเครดิตของตัวเองในการรูดจองนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นที่ทำไมเมื่อติดขัดที่ญี่ปุ่นแล้วเลือกมาเคลียร์ที่ประเทศไทย ทางตำรวจระบุว่าอาจจะเป็นเพราะประเทศไทยสบายใจเข้าออกสะดวกเคยเดินทางเข้ามาไทยหลายครั้งอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น ปมล้างหนี้ปมเดียวหรือเปล่าเท่าที่ดูตอนนี้ ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังเป็นปมเดียวแต่ยังขยายผลเพิ่มเติม กระเป๋าเดินทางแปดใบตรวจแล้วไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย แต่พบเอกสารฟ้องคดีเกี่ยวกับที่ดินของเชอริน
แต่คู่ความเนี่ยเป็นคนอื่นนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ตายที่เสียชีวิต
ณวันนี้นะครับเราพบเพียงแค่ หก ท่านและก็ หก ศพในห้องพักดังกล่าว timeline start up ก็คือ สิบสามจุดห้าแปด หลังจากการที่พนักงานนำถ้วยชา หก ถ้วย และก็กระติกน้ำร้อน สอง อันเข้าไปในห้องพักดังกล่าว ตัวพนักงานเข้าไปทั้งหมด หก นาที ตอนเข้าไปพบแค่เพียงผู้หญิงหมายเลขห้า ทางพนักงานบอกว่าจะขอชงชาให้ แต่ผู้หญิงนะครับหมายเลขห้าบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง สิบสี่จุดศูนย์สาม หก นาทีหลังจากนั้น ผู้หญิงคนแรกก็คือ หมายเลขหนึ่งลากกระเป๋า เข้าห้อง สิบสี่จุดศูนย์สี่ หมายเลขหกคือเป็นสามีลากกระเป๋าเข้าห้อง ถัดมาครับ สิบสี่จุดศูนย์แปด อีกสี่นาทีต่อมาผู้ชายหมายเลขสี่ลากกระเป๋าเข้าห้อง สิบสี่จุดสองศูนย์ หมายเลขห้า หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่งนะครับและหมายเลขสามได้มารวมต่อกันอยู่หน้าห้อง ในห้องพักดังกล่าวหมายเลขสองก็เข้าไปอยู่แล้วเรียบร้อย สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ทุกคน นะครับจากการที่มาออยู่หน้าห้องเดินเข้าไปในห้องพัก หลังจากนั้นเราไม่พบ การเดินออกมาอีกเลยหลังจาก สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ในเบื้องต้นนี้เราพบที่ชา นะครับที่ถ้วยชาที่ที่เราเจอในห้องพักพบสารไซยาไนด์แก้วทั้งหกใบเราพบสารไซยาไนด์เบอร์ห้ากับเบอร์สองนะครับเบอร์สองคือผู้หญิงเนี่ยเป็นนายหน้าและมาชักชวนลงทุนสามีภรรยาคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์หกเนี่ยได้ร่วมลงทุนไปทั้งหมดสิบล้านบาทไทยได้มอบเงินให้กับผู้หญิงหมายเลขห้าไปแล้ว และปรากฏว่าการดำเนินการมันยังไม่เป็นผลนะครับก็เลยมีการทวงถามมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องสุดท้ายนะครับมีการนัดหมายจะไปเคลียร์กันที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าติดขัดเรื่องการขอวีซ่าก็เลยมีการนัดหมายมาที่เมืองไทยซึ่งเราก็นำทำการสอบปากคำวันนี้ก็มาสอบเพิ่มเติมเพื่อทราบรายละเอียดทั้งหมดรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะเรื่องของญาติของเบอร์สามกับเบอร์สี่นะครับซึ่งทางการสถานทูตสหรัฐก็มีข้อมูลเราต้องใช้เวลานะครับในการรวบรวมพยานฐานทั้งหมดให้กระจ่างนะครับ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตม.ตรวจคนเข้าเมืองยืนยันนะครับ ประสานข้อมูลเรียบร้อย รวมถึง เอฟ บี ไอ ก็มาขอข้อมูล แล้วก็ยืนยันปฏิเสธกระแสข่าวที่ก่อนหน้าในทำนองข่าวออกมาว่ามีหมายแดง
อืม
ตำรวจสากล
ยืนยันว่าทั้งหมดไม่มีใครมีหมายจับค่ะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามคือถ้ามีหมายจับเนี่ยเข้าประเทศไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมาที่ไซยาไนด์อย่างรวดเร็ว พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตรวจพิสูจน์หลักฐานให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับท่านผู้ชม หลังจากฟังรายงานแล้วก็เป็นอันว่าไซยาไนด์มีพบอยู่ที่แก้วทั้งหกใบ
ค่ะ
กาโลหะที่มีทั้งหมดสามกาพบว่ามีหนึ่งกา
ที่ตรวจพบสารไซยาไนด์ค่ะ
แล้วมีถุงชาในกา
มีสารไซยาไนด์
อีกถุงหนึ่งที่พบในถังขยะ
ก็มีไซยาไนด์เช่นเดียวกันเพราะถุงชามันจะมีสีเข้มไปจนถึงสีออกดำๆเนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
นั่นก็แปลว่าพบที่แก้วทั้งหกใบ กาน้ำหนึ่งในสาม
แล้วก็ที่ถุงชา
และซองชาถุงชาอีกสองถุงใช่ไหม
ทั้งถุงชาที่อยู่ในกาและถุงชาที่อยู่ที่ถังขยะค่ะ
ส่วนผลการตรวจตัวอย่างเลือดทั้งหกศพ
พบว่าเลือดมีส่วนผสมของไซยาไนด์ทั้งหมด
ฤทธิ์ไซยาไนด์เมื่อผสมน้ำจะไม่มีรสชาติ
ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะดังนั้นคนที่ดื่มเข้าไปก็รู้ไม่รู้เลยนะคะ
แต่มันจะทำให้เม็ดเลือดไม่แลกเปลี่ยนกับออกซิเจน
ออกฤทธิ์ไม่ถึงห้านาทีขึ้นอยู่กับปริมาณ
เมื่อเสียชีวิต
ร่างกายผิวจะออกสีชมพูและลมหายใจจะมีกลิ่นอัลมอนด์
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้น กระบอกสแตนเลสสองกระบอกที่พบในที่เกิดเหตุพนักงานโรงแรมยืนยันล่าสุดว่าเป็นของโรงแรม
สรุปแล้วเป็นของโรงแรมเป็นน้ำร้อนนะคะ
นั่นก็แปลว่าตั้งใจสั่งอุปกรณ์ชามาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไอ้ถุงชาเนี่ยมาเองหรือยังไง
ค่ะ
ท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้น มีรายงานข่าวว่าพิสูจน์หลักฐานเล่าว่าสารไซยาไนด์ที่ในที่พบนั้นถูกใส่ไว้กับใบชา
เนื่องจากการตรวจสอบใบชาที่อยู่ในการน้ำร้อนเนี่ยพบว่าใบชามีสารไซยาไนด์ในปริมาณมากนะคะเนื่องจากว่าถ้าชงชาตามปกติเนี่ยใบชามันต้องมีสีน้ำตาลอ่อนๆแต่ใบชาที่ตรวจสอบพบเนี่ยเป็นใบชาที่มันมีสีเข้มมากก็คาดว่าน่าจะมีสารพิษอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ขณะที่เมื่อวาน ทีมชันสูตรก็ได้แถลงยืนยัน โดยหัวหน้าภาควิชานิติเวชและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการชันสูตรพลิกศพคณะแพทย์จุฬาคุณหมอกรเกียรติวงศ์ไพศาลศิลป์ ยืนยันนะครับว่าชายสามหญิงสามที่ชันสูตรพิสูจน์อัตลักษณ์เรียบร้อย ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย อวัยวะภายในคั่งเลือดปริมาณมากประเมินว่าทุกราย
ระยะเวลาการเสียชีวิตจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่พร้อมกัน
ค่ะ
ประเมินจากการตรวจการเปลี่ยนแปลงของร่างกายและการคลายตัวของกล้ามเนื้อและอื่นๆยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าศพไหนเสียชีวิตก่อน
ค่ะ
ใน สิบสองถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ว่านี้ ทั้งหกราย ทุกรายขาดอากาศ
ก็คือริมฝีปากเป็นสีม่วงเข้มปลายเล็บมือมีสีม่วง การตกสู่เบื้องต่ำของเม็ดเลือดเพราะว่าเม็ดเลือดมีสีแดงสด อวัยวะก็มีสีแดงสด บ่งชี้ว่ามีการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการขาดอากาศหายใจที่เกิดจากสารพิษค่ะ
ซึ่งทำให้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าทุกราย
เสียชีวิตจากสารไซยาไนด์
ขาดอากาศในระดับเซลล์ในอวัยวะสำคัญก็คือประสาทกับหัวใจเป็นสาเหตุการเสียชีวิตทุกราย ปริมาณเท่าไหร่มีสารประกอบอื่นอีกหรือไม่จะต้องรอผลตรวจเลือดยืนยันจะรู้ผลวันศุกร์ ขณะเดียวกัน ไซยาไนด์ที่พื้นผิวอื่นของศพเนี่ยเป็นเรื่องยาก แต่แพทย์ตรวจเฉพาะไซยาไนด์ในเลือด จึงยังไม่สามารถยืนยันเรื่องไซยาไนด์ที่ติดไว้ภายนอกของทั้งหกคน หลังจากนี้จะมีการตรวจกันภายนอก ส่วนคณบดีคณะแพทย์จุฬารองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์บอกข้อมูลท่านผู้ชมว่า ปกติมนุษย์เนี่ยถ้าได้รับไซยาไนด์เกินสามมิลลิกรัมต่อเลือดหนึ่งซีซี
หรือรับในปริมาณมากผ่านการกินดื่มเนี่ยมันจะมีอาการเหงื่อออกชักเกร็งเพราะขาดออกซิเจนในสมองเฉียบพลัน
หรือรับปริมาณมาก อืม
ก่อนจะเสียชีวิตภายในเวลาหลักนาทีนะคะ
อืม
ก็มีรูปเกลือของไซยาไนด์หลายตัวตัวหลักๆก็คือตัวไซยาไนด์ซึ่งอาจจะมาในรูปเกลือรูปอะไรหลายๆแบบนะครับแต่ว่าสรุปแล้วเสียเสียจากสารพิษไซยาไนด์แต่จะมาในรูปฟอร์มไหนเป็นซอลต์ต่างๆของไซยาไนด์นะครับแต่แต่ที่เราพูดจริงๆคือว่าตัวหลักของของตัวสารเคมีตัวนี้คือตัวไซยาไนด์นะครับคาดการณ์ตอนนี้เราบอกจากการตรวจหรือว่าใช้การ screening ไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดว่า ไซยาไนด์เป็นสาเหตุการตายเนี่ยก็ต้องมีระดับที่สูงระดับหนึ่งถ้าประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อ ซีซีเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการค่อนข้างหนักแต่ถ้ารักษาทันอาจจะรอดแต่ถ้าเกิดขึ้นไปถึงเกินสามอันนี้จะเสียชีวิตทุกรายครับ
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม สรุปว่าไซยาไนด์หนึ่งในหกวางยา หลักฐานครบถ้วนกระบวนความมูลเหตุจูงใจเบื้องต้นบอกไป ต้องตามหาว่าไซยาไนด์เอามาจากไหน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจทำงานต่อเนื่อง เรียกไกด์มาสอบปากคำ ปรากฏ มีการให้ไกด์ไปซื้อยาตัวหนึ่งที่เวียดนามเขาเรียกยางู
ใช่ยางูหมายเลขเจ็ด
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาว่ามันคืออะไรครู่เดียว